เอาละ เหลือหนึ่งไหม
มันน่าใช่ห้องน้ำนะแต่ห้องน้ำเป็นห้องน้ำยังไงไม่รู้อ่ะ
ห้องน้ำแบบผุพัง
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย อยู่บ้านนี้กัน รถ buggy drop นี้ได้ปะ buggy
จะนอนเลยวันนี้
โอ้ยรถโอ้โหสัตว์ ไกลเลยเฮีย
โอ้ยปะเออวงบีบอีก
ต้องขับอ่ะต้องขับอ่ะ รถอีกคันอยู่ไกลปะ นอกหมอกไกลไหมโหไกล วิ่งสี่เลยก็ได้วิ่งสี่เลยก็ได้ วิ่งไปแตะขอบเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเห็นคนเห็นคน
ด้านไหน
Enemies ahead!
ตรงนั้น
โอเคได้
เห็นหัวแป๊บๆหนึ่งหัว
โอเคเห็นแล้วหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว
สองตัวสองตัว
Enemies ahead!
สองตัวยิงกันอยู่มันชาร์จกันมันชาร์จกันมันชาร์จกันเราเข้าวงไปรอมันได้เอาปะ
มันดาวมันดาว
อ๋อจะยิงเหรอโอเคโอเค
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง หนึ่งตี้หนึ่งตี้เดี๋ยวบวก
ใช่ใช่เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
มันมาเอา airdrop แล้วขึ้นไป
กูวิ่งดูข้างบนนะถ้ากูแตกคือมีคนบนเนี้ยบนที่กูวิ่งเนี่ยเล่นสองสองก็ได้
ทางขวาทางขวาทางขวาวิ่งทางขวาวิ่ง
กูรอมันในวง
เฮ้ยมันเดินมาว่ะพี่
ตรงไหน
ยาวให้ได้อยู่ข้างหลังหลังเราเนี่ย
หลังเราอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเข้าวงก่อน
มันยิงละมันยิงละมันไปละ
ขึ้นให้ได้ขึ้นให้ได้
ไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกเลย
เอ้ยตรงนี้เล่นได้พี่
มึงอย่าให้ห่วงมาโหมาหยิบปืนคนหลังยิงหัวพวกมึงไม่แปลกไอ้ตีข้างหลังมึงเนี่ย ยิงให้จับ
เฮ้ย มีศพตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นี่อยู่ เล็งรอพี่
ทางซ้ายซ้ายเข่าซ้ายเนินซ้ายนะ
มาไปนู่นละ
Enemies ahead!
เราต้องเล่นตรงนี้ว่ะแต่ไปไม่ได้
ได้ตรงนี้เล่นได้
วิ่งไปน่าจะแตก
มาเลย เล่นตรงขอบก็ได้พี่
ข้างหลังมีรถกระบะนะพี่อ่ะ
มาตรงนี้มาตรงนี้มา ตรง
Enemies ahead!
ไม่เห็น
ฝั่งนี้มา
ไม่เห็นดูอยู่แต่ไม่เห็น
ฝั่งนั้นแหละแต่ไม่รู้อยู่ไหน เห็นเดินอยู่
เออ หลบอยู่มึงหลบไปกูอยู่ข้างล่างให้
ตรงในหญ้าเปล่าดู
มองอยู่แต่ไม่เห็นไม่เห็นจริงๆ
ฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมี
เจอละเจอละเจอละตรงนั้นเลยสองตัว
Enemies ahead!
ตรงนั้นเลยสองตัวเดี๋ยวมาร์คไม่ใช่ตรงนั้นตรงนั้น ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่
Enemies ahead!
ต้องไหนวะพี่
Enemies ahead!
ตรงนั้นเลยสองตัวตรงนั้นเขานั้นเลยสองตัวเขานั้นเขานั้น
โอ้ยมา
สองตัวเห็นสองตัวตายตายตายเขาตายเขานั้นตายหมดใครที่กู mark อีกตายหมดมันโดนข้างหน้าเข้าโดนข้างหน้าเข้า ตรง mark กูอะตายหมด แล้วโดนตรงไหนเข้าไม่รู้นั่นนะวิ่งอยู่อีกตัวหนึ่งที่เดียวกันที่เดียวกันอีก คุณตี้กัน
ขวาขวาขวาจะเข้าแล้วนะขวาข้างหลังเราอ่ะจะ เข้าแล้ว
Enemies ahead!
โอเคโอเคเตรียมยิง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 
ผมเข้าบนให้
กูดูตรงที่เดียว mark ให้กูไม่เห็นตรงที่เดียว mark เมื่อกี้
ใครมีระเบิด ใครมีระเบิดปาหน่อย
ระเบิดมีลูกหนึ่งอ่ะแต่กูอยู่เนี่ย
ปาไม่ได้ตอนไอ้เดียวเองอยู่ตรงหน้าพี่ปาไม่ได้เดี๋ยวเองโดนระเบิดตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมชาร์จละ
กูเห็นสองตัวนะตรงนั้นอ่ะ
โอเค ตรง airdrop ตรง airdrop หลัง
Enemies ahead!
A6 ไม่มี
ขวาขวาขวา
กำลังไป
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ย
ใครวะ ปั๊มยาก่อน ไอ้เลือดแดงปั๊มยาก่อนคนอื่นช่วยยิงหน่อย
เฮ้ยฝั่งนู้นเพียบเลย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูกำลังเข้าวง กูกำลังตามหนึ่งเดียวตามมึงอยู่
ฝั่งนู้นเพียบ เหลือแค่นี้แหละ
ขวาขวาไอ้ซ้ายซ้ายซ้ายเนินหน้าเบอร์สี่อ่ะหน้าเบอร์สี่
หน้าเบอร์สี่เบอร์สี่ใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงผมโดนว่ะ
มันอยู่เนินมากตรงเนี้ยเนี่ย
เฮ้ยข้างมาพี่บอกแล้วข้างมา
หน้าเบอร์สี่เนี่ยมีตัวอ่ะ
สวย
มึงเล่นกับเบอร์สี่เลยมึงเล่นกับเบอร์สี่เลย
ซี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 
มึงเล่นกับเบอร์สี่ เดี๋ยวกูเล่นกับเดียวเล่นเลยเล่นเลย
เหี้ย
เฮ้ย
หลังต้นไม้พี่หลังต้นไม้ หน้าผมเลยนะหน้าเลย
ปั๊มกูปั๊มอยู่กูปั๊มอยู่
พี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำฉีกซ้ายได้ไหม
กูชุบ
Enemies ahead!
แป๊บแป๊บแป๊บปั๊มชุบอยู่
ฉีกซ้ายได้ไหม ไอ้เบอร์สี่เอง
ยิงยิงพี่ยิง
ไอ้เบอร์สี่เองถอยมาพี่เองถอยมาพี่ก่อนเองถอยมาพี่
กูจะแตกกูปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
เองถอยมานี่ ถอยมานี่เลย
เจ็บมากเจ็บมาก
ไม่ได้ไม่ได้ฉีกขวาฉีกซ้ายฉีกซ้ายซ้ายซ้ายครึ่งนึง
เจ็บมาก เดี๋ยวปาสโมกเตรียมวิ่ง
เฮ้ยไม่โดน
ซ้ายตรงเงินตรงเงินไง
ยิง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 กันสามคนเลยยิงกันสามคนเลยกูปาสโมกปาสโมกอยู่ ยิงกันสามคนเลย
เฮ้ยมันติด
ต้นหนึ่งนะต้นหนึ่งนะ
มานี่มานี่
มันเห็นพี่
น็อก เมืองไปมองนะตายตายเป็ดกูกับมึง
เหลือตัวเดียว
ที่หนึ่งแล้วมาดูดิ
หลังต้นไม้เลยหลังต้นไม้เลย
ไม่รู้ กูไม่เห็น
ทางขวาทางขวาขวา
มองอยู่ไม่เห็นกูไม่เห็น
ขวา
เห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
XU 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 ทางขวา XU
ยังไม่เห็นอยู่ดี
ผมเห็นแล้ว
นี่ไงพี่หลังไม้
Enemies ahead!
นั่นไงว่าแล้ว
เจอไหม
ยิงเลยยิงเลยเดียวยิงเดียว เดียว
เงี้ยเงี้ย
เดียวรออะไรอ่ะปล่อยให้กูดาว แค่นั้นแหละ
เออจบ
ยิงไม่ตายอ่ะพี่
แม่
เดียว ยานะกูยังไม่ปั๊มเลยเมื่อกี้กูปั๊มเปิดแต่กูวิ่งมาเลย
30
กูทำอะไรวะ ที่หนึ่งหนึ่งคิวทำอะไรมาวะ
ไม่รู้